อัดแล้ว
ครับสวัสดีครับ
พ่อไม่เก็บตัวเนี่ย
นี่คือเป็นกีฬาชนิดหนึ่งนั่งลงเลย กีฬาชนิดหนึ่งนะครับ เป็นกีฬาพื้นบ้านเป็นการละเล่นแบบพื้นบ้านนะครับเขาเรียกว่ากีฬาวัวชนนะครับเพราะฉะนั้นวัสดุที่มาใช้ในการทำวัวก็คือมีดอกหญ้านะครับ ซึ่ง สามารถใช้ได้หลายประเภทนะครับคราวนี้อุปกรณ์ที่เราจะทำเป็นเวทีของมวยนะครับคราวนี้ผมยกตัวอย่างเป็นการละเล่นสมัยก่อนนะครับ วิธีการก็คือว่าต้องมีเสา นะครับ ไม้ใช้ไม้2อัน นะครับ แล้วก็ใช้ยางวงเป็นยางวงขนาดใหญ่ นะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะเอาในส่วนของตรงนี้ครับยางวงทำยังไงก็ได้จะปักลงไปในดินก็ได้ทำเป็นเสาสองเสา นะครับ ในที่นี้ผมใช้แท่งซีเมนต์นะครับอิฐบล็อก นะครับอัด ตั้งเข้ามาเป็นเสา นะครับคราวนี้เสาที่เราได้เนี่ยนะก็จะเป็นราวสำหรับการวิ่งของวัวนะครับ คราวนี้วิธีการทำวัว นะเราใช้หลักการง่ายๆนะครับ ดอกหญ้านี้เนื่องจากว่ามันยาวเกินไปเนี่ยมาหั่นท่อน นะครับ หั่นท่อนนะครับ แล้วก็ทำเขา ในส่วนของเขาวัวนะฮะซึ่งลักษณะของบากทั้งสองบากเนี่ยครับ ใช้สำหรับการปะทะของวัวขณะที่มันชนกันนะ ก็จะเข้ามาในลักษณะอย่างนี้ นะครับ ถ้ามันมีการขวิดกันเกิดขึ้นเนี่ยตัวใดที่ตกลงไปก่อนตัวนั้นถือว่าแพ้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตนะครับวิธีการก็คือ
เบนเบนเบน
วางวัวเข้าไป2ตัวนะครับ
เบนกับพี่เบสเอง
ตัวที่1ตัวนี้อ้วนหน่อยนะครับ
เบนกับพี่เบสเอง
คราวนี้เทคนิคในการวางวัวเนี่ยก็มีหลายเทคนิค นะ วางอย่างไรที่ให้วัวอยู่ติดอยู่กับไอตัว ราวหนังยางนะครับ ต่อไปการเคลื่อนที่ของวัว นะ เริ่มจากการค่อยๆเคาะเบาๆนะแล้ววัวก็จะตกอย่างนี้จะได้เสมอกันยกที่1จบไปนะครับ ต่อไปยกที่
เฮ้ยเดี๋ยวลูก
2นะ ระวัง จำนวนยกที่จะใช้ในการชนนั้นก็แล้วแต่การตกลงกันนะ
ไม่ทราบ
โดยทั่วไปแล้วจะใช้เลขคี่เป็นหลัก นะครับ เนื่องจากมีโอกาสเสมอกัน แล้วก็สามารถจะชนะกันได้ นะครับคราวนี้วิธีการเดินวัวนะครับ ใช้หลักการ
เพราะนั่น
เคาะเบาๆเคาะเบาๆก่อนนะ ให้วัวเดินก่อน นะครับ เริ่มแล้วนะครับ เสมอกันนี่คือยกที่2นะครับลองอีกยกหนึ่งนะ
ยกนี้นะคะทำไมจะเล่นเอง
ครับ ยกนี้เคาะเบาๆเคาะเบาๆ
ออกมาพี่ไปเล่นไม่ได้
นะเพื่อเป็นการตัดสิน นะครับ โอเค เอาละครับเอาละครับมีการดันกันเกิดขึ้นแล้วนะครับเอาละครับลุ้นตกโอเคนะฮะก็ตัวใหญ่นี่เป็นฝ่ายชนะ นะครับ นี่คือเป็นการละเล่นแบบพื้นบ้าน
เอ๊ะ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 เบลอ
นะซึ่งไม่ต้องอตัง
เอ๊ะ ไรหรอกเดี๋ยวนี้
นะเล่นแบบสนุกสนานนะครับก็ฝากคนรุ่นใหม่นะครับเอามาเพื่อปรับปรุงพัฒนาสมองสำหรับเด็กนะครับก็จะทำให้เกิดทักษะขึ้นได้แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ประเพณีหรือว่าการละเล่นแบบโบราณหรือการเล่นแบบสมัยก่อนมานะครับซึ่ง
ไทย
ไม่ได้ใช้เงินอะไรแม้แต่บาทเดียวนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
แล้วนี้พ่อมาทำไมนี่เดี๋ยวอันนี้
เป็นต่อ โอเคถ้าชอบแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะครับ <laughs>
เป็น